พาเมียมาเดทครับทะเลาะกันหนักมาก
เรื่องจาก MadamPam เป็นคนสวย ปกติเนี่ยสวยธรรมดาไม่ได้ ถ้าสวยจริงผัวต้องหึงอย่างนี้
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนทะเลาะกันบ่อยถึงลูกดก
อืม ก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะไม่ได้กินยาคุม
อันนี้ก็เลยพาเมียมาซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอ
ที่นี่เนี่ยกินแบบกินไม่อั้นเลยไหมคุณ
ใช่
แล้วหลายคนก็จะถามว่า MadamPam คะกินอย่างนี้ไม่กลัวอ้วนเหรอคะ ดูสารล่างสิคะ อ้วนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามอีมาดามเมาส์มาดามเมาส์บอกว่าต้องมากินร้านนี้
แฟชั่นไอแลนด์รามอินทราครับ
แฟชั่นไอแลนด์นะคะเราก็อยู่กันแถวนี้เพราะเราก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่แถวนี้เพราะบ้านผัวอยู่นี่ค่ะ เราก็ต้องกินอยู่แถวนี้นะคะ ไปกินที่อื่นเราเปลืองค่าน้ำมันไปดูกันเลยค่ะไป สู้ๆจะเป็นชาบูสไตล์อะไรนะ
ไต้หวัน
สไตล์ไต้หวัน ซึ่งมีน้ำซุปให้เลือกหลากหลายมากมายแล้วแต่ปัญญาจะเลือก เราไม่กินเผ็ดเราก็เลยสั่งซุปเห็ดหอมมา ซึ่งทั้งหม้อมีเห็ดหอมอยู่ดอกเดียว ซึ่งใส่มาเพื่อให้รู้ว่าเป็นซุปเห็ดหอมเท่านั้นนะคะ <laughs> แล้วก็คนหนึ่งเท่าไหร่นะคุณสี่ร้อย
ห้าร้อยแปดสิบกว่าบาท
อันนี้ชอบกินมากเบคอนจะเป็นแบบว่าหมูสไลด์บางๆ มันเลิศมันอร่อยตรงที่ว่าอะไรเจ้าของร้านงกก็เลยแบบว่าสไลด์บางๆ แต่จริงๆแล้วมันคือสูตรของเขาแบบว่าเฮ้ยบางๆอ่ะมันต้องกินอันนี้แนะนำอืม
MadamPam เป็นสาว healthy
เราจะมา healthy กันอันแรกก็คือต้นหอมนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าใส่ได้ไม่อั้นใส่ไปเลย เพราะกิโลนึงไม่กี่ตังค์ <laughs> กระเทียมสามีบอกชอบมากใช่ไหม
ใช่
ใครทานเผ็ดก็ตักพริกไปนะคะส่วนอี MadamPam กินเผ็ดได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวปากเจอกว่านี้ เดี๋ยวจะไม่เหมือนแม่อ้ำเพราะมันจะเป็นปากห้อยแทนนะคะ
โอ้โห
น้ำจิ้มก็จะประกอบชาชา น้ำมันพริก น้ำจิ้มฟูฟูน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งแล้วก็ไข่ไก่ คุณวิทย์เนี่ยเขาจะกินแบบใส่ไข่ไก่ด้วย
โดบ
โดบไงดีดทั้งคืนนะคะ เราก็จะกินสูตรอย่างนี้ไม่เผ็ดนะคะ นี่คือสูตรของอี MadamPam
เอ้านึกว่าตักให้ผัว
หัวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง คุณใส่อันนี้กี่ช้อน
เอาให้พูนถ้วยไอ้น้ำจิ้มสีดำเนี่ยแยกถ้วย
แยกถ้วยอ่ะ
แล้วต่อไข่ไก่ไข่แดงลงไปให้ด้วย
จะบอกว่าที่นี่อ่ะเขามีถ้วยแยกอยู่แล้ว
เฮ้ยเป็นเมียฉันยังไงเนี่ยคบมาสิบห้าปีไม่รู้ผัวกินอะไรเนี่ยฮะ
กูมากินที่นี่สองครั้งจะให้กูกินสามครั้งกับชูปะล่ะ
<laughs>
นะคะ อย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
อันนี้คือที่
ที่แยกไข่แดงจ้ะ
กรองไข่นะคะ
ใช่
เช็ดมือนิดนึง แล้วค่ะเขย่าเขย่าพยายามจังเลยอันนี้ของคุณนะ
จ้า
อันนี้เป็นน้ำมะนาวนะคะ เป็นน้ำมะนาวแท้หรือน้ำมะนาวสังเคราะห์ไม่รู้ค่ะ ไปถามเจ้าของร้านเอาเอง
เยอะๆอะไรเนี่ยเหยาะแค่นี้เอง
มันร้อน
ไหนไปเสิร์ฟแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สิ
สงสารคนดูกันบ้างได้ไหม สรุปชนหม้อเขาพัง
เสิร์ฟแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยากเห็น เอ็กซ์ เอ็กซ์
เอ็กมากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวสะดุดล้มหน้าแหกแล้วอายคนหนักกว่านี้นะคะ อันนี้เนี่ยตักได้ตามสบายตามใจชอบ ซึ่งคุณวิทย์เขาชอบกินฟักทองรากบัว ปกติเนี่ยจะกินรากไม้นะคะ แต่ว่าปลวกแย่งกินหมดแล้ว
ใช่จ้ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเมียเคยเอาลากราคาให้กินหลังจากนั้นก็ห่างเมียไม่ได้เลย
อ่า ฮะ อันนี้วันก่อนกินก็อร่อยดี อันนี้ก็อร่อยดี
ใช่
ลูกชิ้นปลาหมึกทอด
อยากได้หมูหมักหมาล่าหน่อยนึงอะ
หมูหมักหมาล่านะคะ เอาแต่หมาเลยเอาแต่ล่าคะ
ที่นี่เนี่ยเมนูมีทั้งหมูและเนื้อ
ค่ะ แล้วที่สำคัญใครที่กินมังสวิรัติอีเจอ้อมาดามเมากินมังสวิรัติก็มากินอยู่ที่นี่ อันนี้นะคะเป็นแซลมอน แซลมอนเนี่ยเขาก็เขียนระบุไว้เลยว่ากรุณาปรุงให้สุกก่อนทาน เพราะอันนี้เนี่ยไม่ใช่แบบทานดิบๆนะคะ ปรุงให้สุกก่อน
เอาปลากระพง
ปลากระพงด้วย อ่าตะแกรงนี่
เนี่ยเอาเนี้ยเออ
อ่า นี่เขาบอกว่ากินได้ไม่อั้นนะคะ แต่ถ้าเหลือเนี่ยขีดละห้าสิบบาทค่ะหุยหมูอันนี้ก็อร่อยเนาะเอาปะ
เอาให้หมด เอาปลาหมึกกรอบด้วย
เอาให้หมด ไม่กลัวโดนปรับบ้างเลยเหรอ
เอาปลาหมึกกรอบ
ตะกละไปปะใช้คุ้มมากเลยนะที่ถ้าไม่เห็นว่าถือกล้องอยู่นะเราจะด่าแล้วนะ
มื้อนี้ฉันเลี้ยงนะจะด่าอีกเหรอ
โอ้ยเลี้ยงมื้อเดียวที่เหลือกูเลี้ยงหมดก็พอกันนะ
<laughs>
item เด็ดของเราที่เรามาแล้วเราชอบกินก็คือนี่ค่ะ เห็ดหูหนูขาว
เออเห็ดหูหนูที่เนี่ยดอกใหญ่มากอะ
กินได้ไม่อั้นเพราะ ดอกใหญ่เพราะเราไปกินที่อื่นนะที่อื่นไม่มีให้เขางกแต่ที่นี่เนี่ยไม่อั้นเพราะอะไรจ่ายห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะคะไปเหอะไปเหอะไปแค่นั้น
ใช่เธอลืมอะไรของโปรดฉันหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
หัวไชเท้า
อ๋อฉันมีเท้าแล้ว
หัดใช้หัวบ้าง
อ่ะแค่นี้พอแล้วเยอะแล้ว
เอาไส้กรอกชีสด้วยอยากกิน
ไส้กรอกชีสไหนอะแล้วเมื่อกี้ถามก็ไม่เอา
ใช่ หยิบ มีหอยหวานด้วยเอาไหม
โอ้ย ดูดิร้อนไปหมดแล้วมีจานกี่ใบก็ไม่พอค่อยเดินมาอีกรอบละกัน
จ้า
จำได้ไหมเราเคยมีความหลังกับตู้แช่เราไปกินชาบูร้านหนึ่ง
อ่า
แล้วเราก็เจอหมูในตู้อย่างนี้มีพลาสติกกั้นด้วยนะกันแอร์ออกกันแอร์ออกพอเราเปิดขึ้นมาเฮ้ยอยู่ข้างๆผักเขียวๆเราก็เข้าใจว่าอ่าสลงใสสีมันสะท้อนลงหมูแล้วพวกกูเอาออกมาอ้าวหมูชาเขียว
เออ
ซึ่งหมายความว่าอะไรคะหมูแห้งและก็ใกล้เน่าแล้วไม่มีใครเข้าร้านเลย
ปัจจุบันร้านร้านนั้นปิดไปแล้ว
ร้านนั้นปิดไปแล้วนะคะไม่ต้องไปตามหานะคะหมูชาเขียวในตำนานนะไม่เอานะคะแต่ที่นี่ผักสดค่ะ
ใช่ อือหือ
อ่าไม่ต้องห่วงนะคะที่นี่เขาล้างมาให้แล้วโอ้นี่ถ่ายขนาดนี้เลยเหรอ
อยากเห็นเมียปรุงเป็นแดจังกึม
อืมใช้ลิ้นจนได้ดีใช่ไหมแพ้ผงชูรสลิ้นม่วงหมดแล้ว
<laughs>
แล้วก็หนีบไหลได้นิดนึง
อื ม ถ้าไม่มีกล้องถ่ายนะเมียจะเอามือลวกเลยเอามือแบบลวกปุ๊บลงไปเลย
ก็เอามือหยิบ เออ ใช่เราก็จะเป็นอย่างนั้นคุณหิวน้ำจังเลยอ่ะที่นี่เขาก็บอกว่าเติมน้ำได้ไม่อั้นนะคะมีน้ำชาชาเขียวชาเย็น
ปกติเนี่ยชาบูมันก็น่ากินอยู่แล้วนะ
เออ
แต่พอเจอเธอเข้าไปเนี่ย อือหือหวานทั้งที่ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
จะบอกว่าขย้อนออกมาใช่ไหมกินแล้วกินอีก <laughs> อ่ะมาดูน้ำจิ้มนี้ดีกว่าน้ำจิ้มในตำนานของผัวแพม
ดูซิว่าเมียเนี่ยจะปรุงแล้วให้กี่ดาว
ไม่ต้องให้กี่ดาวหรอกถ้ากินไม่ได้มึงก็ไปเททิ้งแล้วก็ทำใหม่แค่นั้นแหละไม่เห็นจะยากเลยน้ำจิ้มฝีมือ MadamPam
กินได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กัน
ได้ก็กินไม่ได้ก็ไปทำใหม่แค่นั้นเองไม่เห็นจะยากเลยเขาคิดตังค์เพิ่มไหมไม่คิดตังค์เพิ่มแล้วเราจะบอกว่าตรงนู้นเนี่ยมีอีกอย่างคือมีแพนเค้กทำเองได้ด้วย
เดี๋ยวจะทำหน้าเมีย
ทำบนหน้าฉันเลยเหรอ
หมายถึงว่าจะทำเป็นรูปหน้าเมีย
ฮะ จะดีเหรอ
จ้ะ
คิดว่าเป็นไปได้เหรอ
ดูกัน
อ่ะนี่นะคะแซลมอนเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่ากินดิบๆก็ได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยลวกก่อนก็ดีวิธีที่เราจะกินก็คือชอบเอาไปลวกๆในน้ำร้อนเดือดๆอย่างนี้แป๊บหนึ่งพอให้มันแบบว่าสะดุ้งสะดุ้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสุกมากเพราะสุกมากก็เนื้อมันจะยุ่ยเออนี่คือพริกที่แบบว่าเราชอบกินนี่แค่นี้พอ
ใช่ อ
นะคะ
ื มน่ากินจังเลยดูซิว่าความรักของ
อืม
MadamPam เนี่ยจะทำให้ MadamPam เนี่ยเอาแซลมอนเข้าปากตัวเองหรือว่าป้อนผัว
ร้อยเย็นก่อนได้ปะแล้วค่อยกินแล้วก็เนี่ยหมูอีกอย่างหมูชาบูที่นี่เนี่ยบางมากเห็นปะอ่ะ
บางเพราะเป็นสูตรหรือเจ้าของงก
เจ้าของงก <laughs> หมูใกล้หมดแล้วบอกว่าเดี๋ยวขายไม่ถึงสองทุ่มคืนนี้ก็เลยแบบว่าเฮ้ยหั่นบางๆนิดนึงเราจะชอบกินแบบว่าหมูสไลด์ที่บางๆอ่ะร้านไหนหั่นบางๆกินแล้วมันแบบเฮ้ยอร่อยอ่ะเหมือนเราได้อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ไงบางทีเราไปกินต่างประเทศเนี่ยชาบูที่เป็นบุฟเฟ่
<laughs> ญี่ปุ่นอ่า
ที่เป็นบุฟเฟ่อย่างเงี้ยมันก็จะแพงถูกปะแล้วที่นี่เนี่ยห้าร้อยแปดสิบกว่าบาทถือว่าถูกนะถูกกว่าไปกินต่างประเทศบวกลบดีๆนะไหนจะค่าเครื่องไหนค่าแท็กซี่ที่มึงไปสนามบินไหนจะค่าข้าวที่สนามบินอีกกว่ามึงจะถึงมึงลงเสร็จปุ๊บมึงต้องต่อรถต่อนู่นต่อนี่ต่อแท็กซี่ต่อรถไฟฟ้าต่อนู่นต่อนี่กว่าจะถึงรวมแล้วเท่าไหร่เกือบหมื่นแล้วนี่
อ่า อ่าฮะ เออ เออ ค่าโรงแรมด้วย
เออค่าโรงแรมด้วยมากินที่นี่ห้าร้อยแปดสิบแปดบาทจบอยากกินก็กินไม่อยากกินก็เรื่องของมึง
<laughs>
<laughs> เราไม่ได้รับสปอนเซอร์นะคะ
แหมทำเป็นเอาเห็ดหูหนูมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วกินที่อยู่กับผัวสองคนน่ะกินทั้งก้อน
กินทั้งก้อนสิวางไว้จนเย็นหมดแล้วกว่ากูจะตื่นนะนะแต่พออยู่ที่นี่เนี่ยร้อนยากลำบากก็เลยหั่นก่อนจะได้เย็นๆอันนี้นะคะน้ำเอสโคล่าของฟูฟูเนี่ยไม่ธรรมดา
ทำไม
เพราะนี่เอามาจากนู่นเลย
ไต้หวัน
ไต้หวันเลยแล้วที่สำคัญแก้วเนี่ยก็สั่งผลิตที่ไต้หวันน้ำแข็งก็เอามาจากเทือกเขาอะไรจากสาขาไต้หวัน โอ้
เนี่ยชัวร์สารเคมีของแฮชโดไหลลงสมอง
แดจังกึมจะใส่ผักแล้ว
ร้านน่ะปิดสามทุ่มตอนนี้สองทุ่มสี่สิบเพราะฉะนั้นเรามีเวลากินประมาณยี่สิบนาที
อืม เอาจริงเหรอ
เออแต่ว่าพนักงานบอกนั่งเลทได้นิดหน่อย
เขาบอกว่ารีบรีบกินก็ดีนะคะหนูจะกลับไปหาผัวหาลูกนะคะ
ใช่ <laughs> บอกไว้เลยนะครับว่าสูตรของผัวเนี่ยคือชอบกินแบบสาหร่ายดก
อ่ะ สาหร่ายดกดกดำดำนะคะเนี่ยที่เห็นเนี่ยอืมนี่คือสาหร่ายแห้งนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยผัวกินเพื่อไปบำรุงเพิ่มบำรุงสมองคิดว่ากินแล้วจะผอมเนี่ยแต่บังเอิญบังเอิญว่าซดน้ำเยอะไขมัน
ๆใช่ <laughs>
เนี่ยฟูฟูเนี่ยทำไมเขาถึงแบบว่ามาเปิดสาขาที่เมืองไทย เรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าของเนี่ยคือคนไทย
อ่า
แต่บังเอิญได้ผัวอยู่ที่ไต้หวันเพราะตั้งแต่เอ็กโฟเกิดมาเนี่ย เจ้าของก็ไปอยู่ไต้หวันตลอด
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอชมนะครับ Vlog MadamPam ขึ้นศาลครั้งแรกนะครับ
ก็จะมาผัวก็จะมาฟ้องสรุปเป็นผัวคนไทย
อืมน่ากินจัง
เออ
เห็นไหมด้านซ้ายเนี่ยเป็นของMadamPamจะ clean clean แต่ของผมเนี่ยชอบแบบคลอโรฟิล
ถุงดำ
ถุงดำอะไรนี่โอ้โหขึ้นศาลขึ้นศาลชัวร์
อ๋อสาหร่ายสาหร่ายสาหร่าย สาหร่ายอยู่ที่บ้านเนี่ยปกติเนี่ยพอผัวบอกว่าให้งบไปทำกับข้าวเนี่ยเราจะถุงดำเนี่ยมาหั่นฝอยๆมาหั่นฝอยๆแล้วก็ขยุ่มเป็นก้อนเดียวกันแล้วเราก็จะโกหกผัวว่าเนี่ยคือสาหร่าย
มีหน้าล่ะกินแล้วเหนียวนุ่มจริงๆ
ใช่น่ะย่อยง่ายไหมไม่ติดอยู่ในกระเพาะ เห็นท้องผัวบวมๆเนี่ยคืออะไรถุงขยะอยู่ในท้องเออ
โอ้แล้วอันนี้อะไรถุงขยะด้วยไหมบวมๆเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ถุงขยะอันนี้ถุงซิลิโคนซึ่งไม่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติคือกูตายไปแล้วฝังเสร็จปุ๊บข้างในก็ยังมีซิลิโคนอยู่ในหลุมศพนะคะทุกอย่างสลายไปกับธรรมชาตินะแต่ถุงซิลิโคนยังอยู่
เป็นมรดกอีกหน่อยจะมีพิพิธภัณฑ์ MadamPam
เป็นมรดก ใช่
เข้าไปปุ๊บมีซิลิโคนอยู่สองก้อน
ตั้งอยู่สองก้อนนะคะเพราะในร่างกายกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นซิลิโคนนะคะ
เมียรักสุขภาพมีแต่ผัก
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนอัดคลิปอะรอบก่อนที่มากินเมียสั่งหมูสามชั้นสี่ถาดใหญ่ๆ
แดกหมูไปทั้งตัวแล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยผัวเนี่ยเนี่ยทำขนาดนี้เนี่ยมึงไปแดกต้มจับฉ่ายข้างทางก็ได้ปะวะมึงจะมากินถึงสู้ๆหรอกฮะ
ผัวชอบสาหร่ายอะข้างทางมันไม่มีสาหร่ายอะ
ข้างทางไม่มีสาหร่ายได้ไงป้าแถวบ้านอ่ะเขาเอาถุงดำเนี่ยต้มอย่างเงี้ยให้เธอกิน
เนี่ยเตรียมตัว Vlog MadamPam ขึ้นศาล
ขึ้นศาล
เดี๋ยวคอยดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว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 
อ่าเราลวกหมูต่อนะคะเราลวกหมูต่อค่ะเขย่าเขย่าดุ้งดุ้งค่ะอ่าดุ้งดุ้งฟูฟูนะคะอืม
อืม ไหนกินโชว์สิ
นี่นะคะจุ่ม
ดูสีหน้านะครับ
เหรอ
<laughs>
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อือหือ อย่าบอกถ้าปวดฟัน
เปล่าร้อน ร้อนอยู่อร่อยคนที่ได้ผลข้างเคียงในการกินในครั้งนี้คืออะไรคะนี่ อบซาวน่า
โอ
รูจะข้ยายรูจะบานแน่นอนนะคะเอาหน้าไปอ่างกับน้ำแข็งไว้หน้าจะได้รูฟิตๆนะคะ
เนี่ยฉันชอบไอ้นี่มากเลยลูกชิ้นชีสเนี่ย
เธอคิดว่าหัวนมฉันเหรอ เนี่ยหัวนมอีเอี้ยง
เอ้า
หัวนมเอี้ยงเราจะไปหาหมอโทนี่ในอีกไม่ช้าเพราะตอนนี้เนี่ยหน้าตาของMadamPamเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วถ้าสวยเนี่ยชมใครชมชมหมอโทนี่นะคะแต่ถ้าไม่สวยด่าเยี่ยงนะคะ
อืม
เยี่ยงคือพนักงานนะคะที่คลินิกหมอโทนี่เดี๋ยวเราไปด่ากันเรื่องของเรื่องคือหมอบอกว่าห้ามนั่งหน้าเตาดังนั้นถ้าหน้าโบท็อกพังด่าใครด่าคุณวิทย์
จ้ะ
ช่วยกูมาคืนอืมโอ้ยคุณจะได้เลิกกินแล้วเหรอ
จ๋า นี่บอกเลยนะครับว่าน้ำจิ้มถ้วยนี้เป็นน้ำจิ้มที่เมียปรุงมาให้
อ่า
ถ้าเมียปรุงไม่อร่อยนะครับกลับไปเนี่ยจะมีการลงทัณฑ์แบบมนรักอสูร
จริงเหรอ ได้โปรดอย่าหยุดจนกว่าดิฉันจะร้องขอชีวิตนะคะคุณ
อืม
<laughs> ร้อนไปไง
ร้อนที่หายเลย
<laughs> ไปไงละร้อนเหมือนกูกินเลยเนี่ยอ่ะอ่ะดู
ร้อน อืม
อ่ะ
น้ำจิ้มอันนี้มีการใส่ไข่ไก่แดงลงไปผสมด้วยมันจะเพิ่มความหนืดของน้ำจิ้มเนี่ยให้มันอร่อยมากยิ่งขึ้นมีหลายคนถามว่ากินไข่ดิบแล้วมันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรต่อร่างกายเหรอคำตอบเลยครับก็คือไม่มีเพราะว่าเมียกินบ่อย
อ่ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> อืมอร่อยเนาะอืมฟินมากเลย
ทุกชิ้นชิ้นเลยนะ
ฮะ
เวลาตักเข้าไปปุ๊บชีสมาไหลเยิ้มเลยอ่ะอร่อยมาก
อย่ามัวแต่ถ่ายเลยเดี๋ยวเราไปดูหนังไม่ทันวันนี้เนี่ยเราจะดูแสงกระสือ
อืม และนี่นะครับเมียเนี่ยชอบกินเบคอน
อืม
เราก็กลัวเมียจะอ้วนเราก็เลยแย่งเมียกินสักหน่อย
อืม อืม
กะว่าให้เมียเนี่ยกินไม่ทันสรุปอะไรรู้ไหมเมียสั่งเพิ่มอีกสามถาดเมื่อกี้
อื ม ก็รู้ไงว่าผัวจะแย่งกินอีกอย่างนี้อืม
อืม
เป็นไงอร่อยปะอร่อยปะอร่อยมาก
อร่อย นี่นี่น้ำจิ้มสีดำเนี่ยก็อร่อยนะครับ
ฮะ ดำกว่ากูอีกเหรอ
เออ
แม่กูก็ดำเหมือนน้ำซีอิ๊วเนี่ยแหละ
อืมคือเรื่องอร่อยมากไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่โคตรอร่อยเลยครับท่านผู้ชม
เออก็จ่ายตั้งห้าร้อยกว่าบาทแล้วไม่อร่อยก็บ้าแล้วล่ะ
นี่แล้วเมียก็ลวกมากินเองนะครับแล้วเราก็ให้เมียถือกล้อง
อ่ะ อ่ะหรือ แล้วกูจะได้กินไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ
อาชิบหายแดกของกูหมดแล้วน้องคะรีบเอามาเสิร์ฟเลยเร็วๆค่ะ ฟูฟูไหมฟูฟูไหม
ฟินมาก อันนี้คือล่าหมานะครับเมนู
อืม
หมาล่า
มันจะล่าไรล่าไปเถอะตอนนี้เนี่ยเราไม่เสียเวลารอแล้วค่ะเพราะเราเหลือเวลากินอีกแค่ยี่สิบนาทีเราต้องรีบกินให้หมดก็ถามฮะ
ไม่ได้ว่าเขาจำกัดเวลากินนะเรามาช้า
เรามาช้าค่ะ
ห้างจะปิด
แต่งหน้าเขียนคิ้วยังไม่เสร็จค่ะ ไม่สวยไม่มีแรงเดินค่ะปากไม่แดงก็ไม่มีแรงเดิน
บอกเมียตั้งแต่หกโมงว่าเมียจ๋าเดี๋ยวเราไปกินฟู่ๆกันนะเมียบอกได้เลยขอเวลาแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะรู้ตัวอีกทีหนึ่งสองทุ่ม
ไม่ แล้ว ระหว่างแต่งตัวคนนั้นกวนคนนี้กวนทั้งแฟนคลับโทรมาทั้งสปอนเซอร์โทรมาถามมาทำไมอ๋อคิดว่าจะจ้างแต่จริงๆแล้วไม่จ้าง
โอ้ คนเดียวเมียคนเดียวผัวแย่งกินถาดเดียวเมียสั่งมาอีกสองถาด
ก็เราจะบอกว่าเรามากินเนี่ยจุดมุ่งหมายคืออะไรคือไอหมูสามชั้นนี่แหละถ้าเกิดว่าไม่มีหมูสามชั้นนี้เราก็ไม่กิน
เฮ้ยแต่หมูสามชั้นเขาอร่อยจริงนะ
บางสไลด์ได้เลิศมากที่นี่อ่ะคือใช่เลยมีสาขาอยู่ที่สาขาอารีมีสาขาอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์เดอะคริสตัลพาร์คก็มีมีหลายสาขามากเข้าไป search หากันเอาเองเพราะอะไรเขาไม่ได้จ้างถ้าจ้างเนี่ยเราจะให้สาขาบอกหมดเลย <laughs> กูจะ search Google ให้ด้วย <laughs> เนี่ยเรามากินดูนะคะหมูสไลด์ของเขาเนี่ยโอเคจริงมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อ
นอกจากของคาวแล้วก็ยังมีของหวานด้วยนะครับก็จะมีนี่เลยเยลลี่ไอศครีมแต่ว่าที่เด็ดที่สุดก็คือนี่
อ่า เครื่องทำสายหมอย
นูนแพนเค้กแบบทำเองผมเป็นผัว
อ๋อเค้ก
MadamPam มาตั้งสิบห้าปีทุกวันนี้เนี่ยหลับตาเนี่ยยังเห็นหน้าเมียได้ทุกอวัยวะเลยทำไมจ๊ะ
บ้าเธอจะเปลี่ยนได้ไงเธอจะทำได้ไงเมียเธอหน้าเปลี่ยนทุกเดือน
ดังนั้นนะครับดูนี่นะครับผมจะทำแพนเค้กหน้า
ฮะ
MadamPam
เราจะมาดูกันเอาทำตอนที่ว่าโบท็อกแล้วหรือยังไม่ได้โบท็อกถามก่อน
อาจจะทำตอนที่ผมยังไม่ยาวเลยด้วยซ้ำ
อ๋อเอาหัวเกรียนด้วย
เห็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยอดีตเนี่ยนะครับเคยเกือบจะได้เป็นเชฟแล้วนะครับถ้าไม่ติดว่าไม่ได้เรียนนะครับ
ไม่ใช่ไม่ติดแต่ว่าไม่ได้เรียนหรอกไม่ผ่านอย.
<laughs> ถ้าเปิดร้านอาหารจริงเนี่ยรับประกันเลยครับหม่อมถนัดแดกเนี่ยต้องมารีวิวอะครับ
อ่า จริงเหรอรีวิววิวด่าใช่ไหม
มาด่า มาด่า <laughs> บอกมึงเปิดฝีมือแค่นี้มึงเปิดร้านได้ไงเนี่ย
น้ำมันเพียบปุ๊บเลย
นี่คือลูกตานะครับ
อ่า
เนื่องจากMadamPamศัลยกรรมมาก็เลยตาโตติดขนตาช้างแมงมอสด้วยจมูกโอ๊ยMadamPamไม่ได้ทำจมูกครับก็เลยโด่งธรรมชาติ
อ๋อชาตินี้หรือชาติหน้าล่ะ
นี่กรอบหน้านะครับมีอันนี้คือฉีดโบท็อกแล้วนะครับหน้าก็จะมี
ทำไมย้วยอย่างนั้นน่ะ
นี่ดูให้ดีMadamPamนะครับทรงผมแบบตีโป่ง
ตอนนี้รู้สึกเหมือนคนหัวล้านเลย
เป็นไง
อะ
หน้าMadamPamเหมือนไหม
ไม่เหมือน
ทีนี้เราก็รอให้มันร้อนสักพักใหญ่ๆนะครับทีนี้เราก็จะมาถมที่ให้เต็ม
ผมให้เต็มอ่ะ
เริ่มจากผมก่อนนะครับ
เดี๋ยวฉันวันนี้ฉันทาอายแชโดว์สีฟ้า
เออช่างหัวมันเถอะ
ผมเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหน้าไหมเดี๋ยวหน้าไหมเร็ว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 เดี๋ยวสุกไม่พร้อมกันอ่ะอันนี้คือต้นแบบนะต้นแบบมันจะเป็นอย่างนี้วิธีทำแพนเค้กแล้วดูของผัวกู
อ่า อ่ะไปนั่งรอที่โต๊ะไป
ดูสิ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้หญิงพร้อมจะแพนเค้กหน้าMadamPamครับ
เอามาเสิร์ฟเหรอ โอ้โหอันนี้ไม่ใช่หน้าMadamPamแล้วอันนี้เขาเรียกว่าหน้าเยี่ย
<laughs> อันนี้ปากอันนี้รูจมูกอันนี้ลูกตา
นะ อ่า โดนตบน้ำมูกไหลเหรอหรือว่าเลือดกำเดาเนี่ยน่ะ
นี่อย่าเพิ่งมาขัดศิลปินสิเห็นนี่ไหมแฮเชโดMadamPamทาให้ด้วย
ฮะ อ่า เยี่ยทาถึงคิ้วเลย ใส่ช็อกโกแลตเพิ่มอีกได้ไหมคะ
ได้ครับลูกค้าคนนี้เรื่องมากจริง
เอากรอบ เอากรอบความเป็นจริงเลยไม่ต้องเห็นหน้าแล้วนะคะรีบๆค่ะหิวค่ะเร็วอีกเร็วโหอะไรวะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว
นี่คือความรู้สึกของผมครับ
เออเฮียเหมือนกูเลยเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้ผัวหายหายไปสักพักแล้วไม่ใช่จะหนีนะคะเนื่องจากว่าเรามากินแล้วเราลืมกดตังค์และเราก็ไม่มีตังค์จ่ายเราก็จะกินรอผัวไปผัวไปกดตังค์ก่อนเพราะอะไร จน ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยอ่ะคุณวิทย์จะชอบแบบว่าเก็บตังค์ทีสิบบาทยี่สิบบาทถอนตังค์มาทีห้าร้อยสองร้อยสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเลยอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะใครที่จะมากินรีบมากินต้องใช้เวลาในการกินนิดนึงกว่าจะลวกกว่าจะต้มกว่าจะถ่ายรายการเสร็จปุ๊บร้านปิดแล้วค่ะมาสายไปนิดนึงถ้าเกิดเป็นไปได้มาเร็วนิดนึงก็ดีนะคะทุกสาขานะคะอร่อยเนาะ
อืม อร่อยชอบมากครับ
ชอบมากนะคะแล้วก็ถ้ายังไงก็ขอโทษด้วยนะคะรีวิวแค่นี้พอค่ะพักค่ะอืมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย